สวัสดีนักเรียนต้นทางทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณครูปลายทางนักเรียนปลายทางทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูมิ้นในชั่วโมงที่ 4 นะคะรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหลักและค่าของเลขโดดนะคะ ในแต่ละหลักของจำนวนนับที่ไม่เกินเท่าไหร่คะ 1,000 นักเรียนดูในมือครูถือภาพอะไรคะ ภาพไม้ไม้มีทั้งหมดกี่มัดลูกหนูดูดิ3 มัดกับอีกกี่แท่กี่อันคะ4 อัน และถ้าครูบอกว่าแต่ละมัดเนี้ยมีมัดละ 10 อัน แสดงว่าหนูจะได้กี่สิบลูก นับพร้อมกันค่ะ เอานับพร้อมกัน 1 10 2 10 3 10 30 กับอีก 4 อันรวมเป็นเท่าไหร่คะ 34อ่านว่าเท่าไหร่จำนวนนี้ 34 ครูถามหน่อยค่ะว่า 34 มี เลข 3 อยู่หลักอะไรคะ หลัก 10 แล้วเลข 4 อยู่หลักอะไรคะ ทางซ้ายมือเราจะเป็นหลัก 10 และทางขวามือเราจะเป็นหลักหน่วย นักเรียนดูนะคะจำนวนบนกระดานจำนวน 58 เขาถามว่าเลขโดด 5 อยู่ในหลักใดมีค่าเท่าใด
อยู่ในหลักสิบค่ะ มีค่าเท่ากับ50
ถูกต้องตบมือให้เพื่อนหน่อยเก่งมากค่ะเลขโดด 8 อยู่ในหลักใดมีค่าเท่าไหร่คะ
หลักหน่วย
มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
8
8 เพื่อนตอบถูกไหมลูกอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 8 ถูกต้องไหมคะตบมือให้เพื่อนหน่อยจำนวน 2 หลัก จำนวนนี้คือเลขอะไรคะ65 เลขโดด 6 อยู่ในหลักใดมีค่าเท่าไหร่คะ เลขโดด 6 อยู่ในหลัก 10 มีค่า 60 เลขโดด 5 อยู่ในหลักใดมีค่าเท่าไหร่คะ
หลักหน่วย
มีค่าเท่าไหร่คะ
5
อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 5 ถูกต้องไหมคะ ตบมือให้เพื่อนหน่อย 76เขาถามว่าเลขโดด 7 อยู่ในหลักใดมีค่าเท่าไหร่คะ
อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ70ค่ะ
เลขโดด 7 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ
10
70 เลขโดด
ไป
6 อยู่ในหลักใดมีค่าเท่าไหร่คะ
หน่วย
มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
6
มีค่าเท่ากับ 6 89 เลขโดด 8 อยู่ในหลักใดมีค่าเท่าไหร่คะหลัก 10 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 80 เลขโดด 9 อยู่ในหลักใดมีค่าเท่าไหร่คะ
หลักหน่วย
มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
9
9 ตบมือให้เพื่อนหน่อยลูก หลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 9 ถูกต้องไหมคะ 95เขาถามว่าเลขโดด 9 อยู่ในหลักใดมีค่าเท่าไหร่คะ
หลักสิบ
10มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
90 ค่ะ
90 ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ถูกต้องไหม เลขโดด 5 อยู่ในหลักใดมีค่าเท่าไหร่คะ
อยู่ในหลักหน่วยมีค่า5
อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 5ตบมือให้เพื่อนหน่อย โอเค 99เลขโดด 9 อยู่ในหลักใดมีค่าเท่าไหร่คะ 9 ทางซ้ายมือก่อนนะลูก อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก
90
เลขโดด 9 อยู่ในหลักใดมีค่าเท่าไหร่คะ
หลักหน่วยครับ
หลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่ลูก
9ครับ
11 เลขโดด 1 อยู่ในหลักใดมีค่าเท่าไหร่คะ อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 10 ถูกต้องค่ะ เลขโดด 1 อยู่ในหลักใดมีค่าเท่าไหร่คะ
อยู่ในหลักหน่วยค่ะ
มีค่าเท่ากับ
1ค่ะ
22 อยู่ในหลักใดมีค่าเท่าไหร่คะ หลัก 10 มีค่าเท่ากับ
20
20 เลขโดด 2 อยู่ในหลักใดมีค่าเท่าไหร่คะ หลักหน่วยมีค่าเท่ากับ
2ครับ
2 33 เลขโดด 3 อยู่ในหลักใดมีค่าเท่าไหร่คะ
หลักสิบครับ
หลัก 10 มีค่าเท่ากับ
30ครับ
30 เลขโดด 3 อยู่ในหลักใดมีค่าเท่าไหร่คะ
หลักหน่วย
หลักหน่วยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
3
ฟังก่อนนะคะ ดูบนกระดานสังเกตไหม หลัก 10 กับหลักหน่วย เป็นตัวเลขเดียวกันไหมเลขอะไรกับเลขอะไรลูกอันนี้ เลข 3 กับเลข 3 แต่เราเล่นดูเลข 3 กับเลข 3 แต่ซ้ายมือเป็นหลักอะไรคะ หลัก 10 ขวามือเป็นหลักอะไรคะ หลักหน่วยดังนั้นค่ามันเท่ากันไหมคะ ค่าเท่ากันไหมคะ ค่าจะไม่เท่ากันนักเรียนอ่านบนกระดานเลย จากตะกี้หนูจะได้ว่าถ้าเลขโดดเป็นตัวเดียวกัน ถ้าอยู่ในหลักต่างกันจะมีค่าทำไมคะ ต่างกันด้วย ต่อมาจำนวนต่อมาจะเป็น 3 หลักนะลูกเท่าไหร่คะ 120 เลขโดด 1 อยู่ในหลักใดมีค่าเท่าไหร่คะ หลักร้อยมีค่าเท่ากับ
100ครับ
เลขโดด 2 อยู่ในหลักใดมีค่าเท่าไหร่
หลักสิบ
หลัก 10 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
20
เลขโดด 0 อยู่ในหลักใดมีค่าเท่าไหร่คะ หลักหน่วยมีค่าเท่ากับ
0
549เลขโดด 5 อยู่ในหลักใดมีค่าเท่าไหร่ เลขโดด 5 อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 500 เลขโดด 4 อยู่ในหลักใดมีค่าเท่าไหร่คะ
หลักสิบครับ
หลัก 10 มีค่าเท่ากับ
40ครับ
หลัก 10 มีค่าเท่ากับ 40 ถูกต้องไหมคะ เลขโดด 9 อยู่ในหลักใดมีค่าเท่าไหร่คะ
หลักหน่วยครับ
หลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่ลูก
9ครับ
หลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 9 ตบมือเพื่อนหน่อย 495อ้าวหนูอ่านโจทย์พร้อมกันลูก
10ไปไป เท่าไร 400
อยู่ในหลักใดก่อนคะ
หลักร้อย
หลักร้อยมีค่าเท่ากับ
400
อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ400ถูกต้องไหมคะ ตบมือให้เพื่อนหน่อย เลขโดด9อยู่ในหลักใดมีค่าเท่าไหรหลัก10มีค่าเท่าไหร่คะ
90ครับ
90เลขโดด5อยู่ในหลักใดมีค่าเท่าไหร่คะหลักอะไรนะ
หลักหน่วย
หลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่คะ
5
เขาถามว่าจำนวนนับ495เลขโดด9กับเลขโดด5มีค่าต่างกันเท่าไหร่เขาถามความต่างถูกต้องไหมคะแต่ครูขอถามก่อนว่าเลขโดด4อยู่ในหลักใดมีค่าเท่าไหร่ลูก
หลักร้อยครับ
หลักร้อยมีค่าเท่าไหร่คะ
400
400เดี๋ยวหนูตอบพร้อมกันเลยถ้างั้นเลขโดด9อยู่ในหลักใดคะนั่งลงได้ลูกตอบพร้อมกันเลยเลขโดด9อยู่ในหลักใดคะ
หลัก
หลัก10ค่าเท่ากับ90 ต่อมาเลขโดด5อยู่ในหลักใดคะ
90 หลักหน่วย
หลักหน่วยมีค่าเท่ากับ5มีค่าเท่ากับ5ถูกต้องไหมคะดังนั้นเขาถามว่ามีค่าต่างกันเท่าไหร่นักเรียนเอามาทำอะไรกันลูกเขาถามความต่างเอามาลบกันดังนั้นหนูจะได้อะไรลบกับอะไรลูก90ลบกับ
90 ลบกับ5
5ใครตอบครูได้บ้างว่าเหลือเท่าไหร่มันต่างกันเท่าไหร่85ถูกต้องลูกตบมือให้เพื่อนหน่อยจำนวนนับนะคะที่มี3หลักก็คือจะมีหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยขวามือจะเป็นหลักอะไรคะใครบอกครูได้บ้างขวามือคือหลัก
หน่วย
หน่วยหลักจากขวามือซ้ายมือของหลักหน่วยหนูจะเป็นหลัก10ซ้ายมือของหลัก10หนูจะเป็นหลัก อันนี้คือเลขโดดนะลูกเลขโดดของ3จำนวนข้อ1เขาบอกให้เราทำอะไรบอกค่าของเลขโดดในแต่ละหลักตัวเลขในกรอบสี่เหลี่ยมคือจำนวนใดคะจำนวนนับใดลูก59ดังนั้นตัวแรกหนูเขียน5ในหลัก10มีค่าเท่าไหร่ลูก50นักเรียนเขียนลงไปเลย ต่อมา9ในหลักอะไรคะ ในหลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่คะ9หน่วยเอาเขียนลงไปเลย เสร็จแล้วทำข้อต่อไปได้ลูกข้อ1ได้เลย3อยู่ในหลักใดลูก3อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะมีค่าเท่ากับ30 6อยู่ในหลักใดคะ6อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับ6ข้อ2เป็นจำนวนนับใดคะ48ดังนั้น4อยู่ในหลักใดคะ4อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก40ต่อมา8อยู่ในหลักใดคะหน่วยมีค่าเท่ากับ 8ต่อมาข้อ 3จำนวนนับใดคะข้อ 3 77 7ด้านซ้าย7เริ่ม7ด้านซ้ายอยู่ในหลักใดลูก7ตัวแรกเลย10มีค่าเท่ากับ70ต่อมา7อีกตัวหนึ่งอยู่ในหลักใดลูกหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ7ต่อมาข้อ4จำนวนนับใดคะข้อ4 91 9อยู่ในหลักใดคะ9อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูกมีค่าเท่ากับ90ต่อมา1อยู่ในหลักใดคะหลักหน่วยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะเลขข้อ5จำนวนนับใดคะ12 1อยู่ในหลักใดลูก10มีค่าเท่ากับ10ต่อมา2ในหลักใดคะหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ2นักเรียนข้อที่6 85 8อยู่ในหลักใดลูก
8อยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับ85
5อยู่ในหลักใดลูก
หน่วย
หน่วยมีค่าเท่ากับ
5
ข้อ7ข้อ7จำนวนอะไรลูก
63ค่ะ
63 6อยู่ในหลักใดคะ
หลักสิบ
หลัก10มีค่าเท่ากับ
60ค่ะ
60ต่อมาอีกตัวหนึ่งคือ
3ค่ะ
อยู่ในหลัก
หน่วยค่ะ
มีค่าเท่ากับ
3ค่ะ
3หนูเขียนคำตอบบนกระดานเลยนักเรียนเพื่อนเขียนถูกต้องไหมคะ ถูกต้องตบมือให้เพื่อนหน่อย ต่อมาข้อ8หนูนักเรียนเพื่อนตอบว่า2อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ20ถูกต้องไหมคะ ถูกค่ะต่อมา4อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ4หนูเขียนบนกระดานเลย ต้องไหมคะเพื่อนเขียนถูกต้องไหมลูก เพื่อนเขียนถูกต้องไหมคะ ถูกต้องตบมือให้เพื่อนหน่อย
จำนวน50เลข5ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ50 ค่ะ
เลข 5ในหลัก10มีค่าเท่ากับ50ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหมลูก ถูกต้องครับต่อมา
เลข0อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ0
ให้บอกหลักและค่าของเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ครูถามหน่อยข้อแรกจำนวนนับเท่าไหร่ลูกจำนวนนับเท่าไหร่คะ674เลข7อยู่ในหลักใดคะหลัก10มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ70ต่อมาเลข4อยู่ในหลักใดคะเลข4อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ4ต่อมาข้อ2ตอบปากเปล่าพร้อมครูสิคะว่าจำนวนนับเท่าไหร่คะ358เท่าไหร่ว่า3อยู่ในหลักใดคะหลักร้อยมีค่าเท่ากับ300เลข5อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ50ได้ไหมคะ เรียนฟังนะลูกก่อนอื่นครูบอกก่อนว่าจำนวนนับที่มี3หลักนะคะเลขโดดหลักขวามือสุดจะเป็นหลักหน่วยถูกต้องไหมลูกหนูดูนะหลักหน่วยต่อมาซ้ายมือของหลักหน่วยจะเป็นหลักอะไรคะหลัก10ซ้ายของหลัก10จะเป็นเลขอะไรคะหลักอะไรลูกหลักร้อย ถ้างั้นวันนี้ ชั่วโมงนี้หมดเวลาของวิชาคณิตศาสตร์แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาพบกันต่อในชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ